5 นิสัยตัดรอนบุญเก่าที่เราอาจทำโดยไม่รู้ตัว เคยไหม ทั้งที่เราทำบุญทำความดี แต่ชีวิตก็ยังเหมือนติดขัด เหนื่อยง่าย ท้อบ่อย โชคไม่ดีเลย บางทีมันอาจไม่ใช่เพราะบุญน้อย แต่เพราะเรากำลังตัดรอนบุญเก่าของตัวเองอยู่โดยไม่รู้ตัว ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้นทำบุญไว้มากแต่หากยังประมาทย่อมเผาผลาญบุญนั้นไปด้วยไฟแห่งอกุศล อังคุตตรนิกาย นิสัยที่ 1 บ่นชีวิตทุกวันจนกลายเป็นมลพิษใจ การบ่นฟังดูเหมือนไม่ร้ายแรง แต่ในทางธรรมะพระองค์ตรัสว่าคำพูดที่มืดย่อมทำให้จิตตกต่ำ ธรรมปทา เมื่อใจเต็มไปด้วยคำพร่ำบ่น ว่าชีวิตไม่ดี ไม่มีโชค ไม่มีอะไรถูกใจ ใจเราจะปฏิเสธบุญโดยอัตโนมัติ เหมือนปิดประตูรับแสง ทั้งที่เราก็มีแสงอยู่แล้ว คนที่มีบุญต้องพูดด้วยใจรู้บุญ ขอบคุณสิ่งเล็กๆที่ดีในชีวิต แล้วบุญนั้นจะไม่หนีไปไหนเลย นิสัยที่ 2 อิจฉาผู้อื่นจนใจเป็นพิษ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดยินดีเมื่อผู้อื่นตกต่ำ ผู้นั้นย่อมดับบุญตนโดยไม่รู้ตัว คุตตกะนิกาย ใจที่อิจฉาจะเผาเราเอง เพราะแทนที่บุญจะผลิดอก เรากลับดึงมันลงด้วยความร้อนจากอารมณ์ เมื่อเห็นคนอื่นดี มีสุข มีความสำเร็จ ลองเปลี่ยนจากทำไมไม่ใช่เรา เป็นขออนุโมทนา ขอให้เราได้บุญร่วมกับเขาด้วย นี่คือวิธีต่อบุญไม่ใช่ตัดบุญ นิสัยที่ 3 ให้แล้วนึกเสียดาย การให้จะเป็นบุญเมื่อให้ด้วยใจเบา แต่ถ้าให้ไปแล้วนึกเสียดายคิดวนกลับไปคิดซ้ำว่าไม่น่าเลย พระองค์ตรัสว่าทานที่ให้แล้วไม่อิ่มใจย่อมเป็นทานอันฝืดเคือง นั่นแปลว่าบุญเกิดแต่ไม่เติบโต เหมือนปลูกต้นไม้แล้วถอนรากเอง ฝึกให้ด้วยใจเต็ม ให้แล้วจบไม่ยึดติด บุญจึงจะอยู่กับเราตลอดไป นิสัยที่ 4 ทำดีเพราะอยากได้หน้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ทำดีเพื่อยกตนกำลังปลูกบุญบนดินทราย ทำดีเพื่อให้คนอื่นชมไม่ใช่ผิด แต่ถ้าทำดีโดยไม่มีธรรมในใจเลย แปลว่าเรากำลังใช้บุญเป็นเครื่องแลกเปลี่ยน ไม่ใช่เป็นการสะสม ยิ่งยึดติดกับการให้คนอื่นเห็น บุญยิ่งบาง ให้ธรรมเป็นเหตุ ให้ความสงบในใจเป็นผล นี่แลบุญที่มั่นคงไม่ถูกตัดรอนได้ง่าย นิสัยที่ 5 ไม่รักษาศีลพื้นฐาน แม้นทำบุญใหญ่โตแค่ไหน แต่ถ้าไม่รักษาศีลพื้นฐานเลย เช่น พูดโกหก นินทา เบียดเบียน พระองค์ตรัสชัดว่า ศีลเป็นฐานรองแห่งบุญทั้งปวง เหมือนตักน้ำใส่ภาชนะรั่ว บุญที่เราสั่งสมจะไหลออกอย่างเงียบๆทุกวัน อยากให้บุญเก่าคงอยู่ ต้องอุดรอยรั่วด้วยศีล เริ่มจากง่ายๆ หยุดว่าร้าย หยุดเบียดเบียน เพียงเท่านี้บุญก็จะกลับมาอุ้มใจเราอย่างเต็มเปี่ยม สรุป บางทีบุญเก่าไม่ได้หมด แต่เรากำลังตัดรอนมันอยู่โดยไม่รู้ตัว บ่นชีวิตจนมองไม่เห็นสิ่งดี อิจฉาผู้อื่นจนใจขาดเมตตา ให้แล้วเสียดาย ทำดีเพื่อโชว์ และไม่รักษาศีลพื้นฐาน หยุดนิสัยเหล่านี้แล้วเราจะพบว่าบุญเก่าที่เราเคยสร้าง ยังรอสนับสนุนเราอยู่ แค่เราเลิกปิดประตูเอง ขออนุโมทนาในทุกเจตนาของผู้ฟัง และขอให้เส้นทางแห่งบุญบารมีของท่าน จงราบรื่นสว่างและมั่นคงตลอดไป ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ สาธุ